สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะก็ยังคงวนเวียนอยู่กับแปลงผักหลังบ้านนี่แหละค่ะวันนี้นะคะก็จะไปเก็บผักกันอีกแล้วค่ะแปลงผักพี่แก้วก็เป็นแปลงเล็กๆเองค่ะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเลยแต่ว่าจะปลูกสิ่งละเล็กสิ่งละน้อยนะไว้เก็บกินเองค่ะก็เลยมีผักหลากหลายไว้ให้ทำกับข้าวค่ะอันนี้ก็จะเป็นยอดผักปรังนะคะถามว่ากินร้อยไหมบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าไม่ร้อยอันนี้ก็จะเป็นยอดเสาวรสเสาวรสก็กินได้นะคะแต่ว่าจะติดหลอดขมนิดหน่อยค่ะยาวเอยทั่วภูเอยก็ยังมีอยู่เลยนะคะก็เก็บไปเลยค่ะทั่วภูเราก็ต้องเก็บกินทุกวันนะคะไม่อย่างงั้นน่ะเขาก็จะแก่มดเก็บแป๊บๆก็ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะไม่รู้ตะกร้าพี่แก้วเล็กหรือว่าปรือนะคะตัดยอดแมงลักไปด้วยเลยกันค่ะวันนี้พี่แก้วจะแกงน้ำใบยานางที่เขาใส่ปลาลาด้วยนะคะพี่แก้วไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกเมนูอะไรฉะนั้นใบแมงลักก็ขาดไม่ได้แล้วก็จะมีผักชีลาวอยู่ต้นนึงกันค่ะเก็บไปด้วยเลยไว้ตั้งหลายต้นอยู่แต่ว่ารอต้นเดียวนะเห็นดูนี่ตรงนี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือนาบานกันแต่ว่าแวะมาเก็บผักชัยยาสักนิดก่อนก็เอามาปักไว้เล่นๆช่วงหน้าฝนนะคะตอนนี้ก็ได้กินแล้วนะผักอันนี้ก็มีประโยชน์ค่ะควรปลูกติดบ้านไว้นะคะแล้วก็ปลูกง่ายด้วยไปค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือกันมะเขือก็ปลูกง่ายค่ะไม่ใช่ต้องดูแลอะไรมากมายแล้วก็เก็บลูกได้ไล่รอบแล้วนะคะต่อไปที่จะขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นหน่อไม้วันนี้จะเลือกใช้คะแนงมันนะคะเพราะว่ามันอันเล็กๆแล้วก็น่ากินแล้วก็กินร้อยด้วยมีหน่อเติบๆนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่เอาอันนี้เป็นไผ่ลืมแรงค่ะเขาก็จะมีหน่อให้กินอยู่เรื่อยๆเลยเก็บไปพอประมาณพ่อค่ะสักที่แกงเท่านี้ก็ได้แล้วน้ำใบยานางก็ต้องมีต้นใบยานางค่ะอันนี้ตอนนี้นะคะเขาก็จะขึ้นอยู่ประจำทีตรงนี้เลยไม่ต้องไปหาไกลอยู่ที่รั้วบ้านนี่เลยอ๋อแล้วก็มีผักหว่านบ้านด้วยนะคะทุกคนอันนี้พี่แก้วไม่ได้ท้ายตอนพักบางส่วนอย่างเช่นทั่วผู้พักมะเขือทั่วฟักยาวพี่แก้วก็ใช้ไม่หมดนะคะจะแบ่งบางส่วนเนี่ยไปให้พอกับแม่พี่ฮานค่ะปลูกผักส่วนมาก็จะแบ่งไปให้บ้านพี่ฮานเขากินมั่งนะคะหรือไม่ก็แบ่งให้ตาตรงข้ามบ้านค่ะจะไม่เคยปลูกขายเลยนะเพราะว่ามันมีอยู่น้อยเรากินเองไม่กี่วันก็หมดแล้วค่ะทุกปลูกกินเองค่ะเพื่อที่จะได้กินผักที่ปลอดสารพิษหน่อไม้อันนี้เอาไปต้มก่อนนะคะลดความหืนแล้วก็ความขมลงไปด้วยค่ะนี่ก็คือเครื่องที่จะตำในวันนี้ค่ะก็จะมีพริกแห้งพี่แก้วตำพริกแห้งก่อนให้พอแล้วก็จะใส่ตะไคร้ค่ะหอมแดงกระเทียมลงไปตำต่อเครื่องแกงที่ถูกต้องพี่แก้วไม่แน่ใจนะคะว่าตอนฉบับเขาใส่กันแบบนี้ไหมถ้าผิดสูตรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะจะตำให้เนียนประมาณเนี้ยค่ะทุกคนไม่ต้องละเอียดมากนะจะไม่ใส่กะปิเหมือนเครื่องแกงทางใต้นะคะนี่ค่ะทุกคนได้เครื่องแกงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปปั่นน้ำใบยานางกันต่อใครไม่สะดวกปั่นก็ใช้วิธีการขยี้ใบเอาก็ได้ได้มาพอประมาณแล้วเดี๋ยวเอาน้ำใบยานางไปตั้งไฟกันเลยน้ำเคี่ยวเค็มร้อยค่ะเพราะว่าใบยานางเรามีเยอะก็ใส่ไปเลยค่ะจากนั้นก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ แต่ ค่ะ คะ ยอด ทั่วฝัก ค่ะ ค่ะ คะ ค่ะ เพราะ ปลูกเลย ค่ะ อันนี้ ค่ะ ต่อ คะ ค่ะ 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 นะ จะแก้ว ค่ะ เลย เก็บนะ มารัง เวลา คะ เน้นคน จะได้ แล้วแรก เลย ไม่ ก็ จะคะ ค่ะ ค่ะ เลย
แล้วก็ตักน้ำแกงไปทำน้ำล้างครกสักกระบวยนะคะนี่ก็จะปรุงรสง่ายๆเลยค่ะ
เลย แกง
ก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผงชูรสที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะ
ค่ะ พี่แก้ว
จะใส่ผักที่สุกช้าก่อนนะคะ ก็จะมีมะเขือกระเจี๊ยบเคี้ยวหน่อไม้แฮดค่ะใส่ลงไปเลยนี่มันเคี้ยวไปหมดค่ะดูแล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพดีดี
แกง
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมลูกมะระขี้นกด้วยนะคะไฟให้ลูกเขือเปื่อยนะคะ
ตั้งคะ
เพราะว่าพี่แก้วเป็นคนที่ชอบกินลูกเขือเปื่อยๆพอลูกเขือเปื่อยแล้วก็ใส่ผักที่เป็นใบลงไปเลยและตอนนี้เต็มกระทะเลยค่ะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีแล้วแกงก็หอมมากๆด้วยค่ะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ชิมรสชาติได้เลยถึงอะไรก็เติมเอาทีลังชิมรสตามความชอบได้เลยเนี่ยพอผากภาษาใต้นะคะ
ไม่ค่ะ เลย
ก็จะเป็นคนที่มีปัญหาในการออกเสียงสักนิดค่ะ รอเรือเอ้ยรอลิงเอ้ยจะออกเสียงไม่ค่อยชัดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะเอาเป็นว่าอย่าซีเรียสเรื่องการพากเลยนะคะเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะ
ค่ะ ดู
ทุกคนไม่มีใครทำออกมาแล้วสมบูรณ์แบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะดูเพื่อความสบายใจนั่นคือจุดสำคัญค่ะทุกคน
ค่ะ
แล้วแกงของพี่แก้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดปลาหวานเพิ่มด้วยนะคะ
พี่แก้ว
วันนี้ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งกันที่หน้าบ้านมั่งกินแล้วร้อยมากทุกคนเออที่ทำหน้ายุยิ้มเมื่อกี้เพราะว่ามันร้อนค่ะไม่ใช่อะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมนูนี้กินเพลินแล้วก็นัวมากๆเลยบ้านใครมีวัตถุดิบพร้อมนะคะจดไว้เลยค่ะ
นะ ค่ะ ค่ะ
เมนูนี้ไปทำเลยค่ะตอนเช้าก็อย่าลืมนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะขาดไม่ได้เลยข้าวเหนียวพี่แก้วที่เห็นเป็นแมทแหลกๆผสมอยู่ด้วยนั่นก็คือควินัวนะคะพี่แก้วหุงข้าวเหนียวผสมกับควินัวเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ
แล้วเอา เลย เป็นค่ะ
ทุกคนหาซื้อมาหุงใส่ในข้าวเหนียวกันได้
แล้ว
คลิปนี้นะคะ ก็เป็นอีกเมนูนึงนะคะ ที่ธรรมดาธรรมดาแต่ว่ากินร้อยถูกใจคนใต้อย่างพี่แก้วมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่แก้วด้วยนะ พี่แก้วจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ